สมุนไพรของครูเนาะก็จะมีอยู่2แบบนะคะของเราไม่ใช่สารสกัดไม่มีคำว่าสารสกัดนะคะอันนี้เป็นสมุนไพรเป็นทั้งเม็ด ชาชงเป็นสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนคนที่กินแล้วบอกยังไม่ได้ผลอย่าพูดว่าไม่ได้ผล ถ้าตราบใดที่คุณยังกินไม่ถึง3หรือ4เดือนเพราะว่าคนเราอะค่ะมีธาตุที่ไม่เท่ากันบางคนกินเดือนเดียวเห็นผลเลยบางคนกิน5วันเห็นผลเลยบางคนกิน4เดือนเห็นผลเลยแต่บางคนกินตั้ง6เดือนถึงเห็นผลเพราะบางคนธาตุหนักธาตุเบาบางคนนะคะกินยานอนหลับมาทั้งชีวิตบางคนกินยาลดความอ้วนมาไม่รู้กี่แบรนด์มันทำให้ธาตุในร่างกายของคุณไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นค่ะอย่าเพิ่งบอกว่าสินค้าไม่ได้ผลถ้าคุณยังกินไม่ครบโดสที่เรากำหนดต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกปรับเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ใช่ยารักษาแต่ถ้าจะกินสินค้าของเรานะคะต้องเรียนรู้ว่าเราคือสมุนไพรแท้ๆบางคนกลัวตกค้างถ้าคุณกินสมุนไพรเชิงเดี่ยว จำนวนเยอะๆอย่างเช่นฉันกินคำฝอยอย่างเดียวเพราะคำฝอยปรับเลือดน้ำเหลืองคำฝอยทำให้นอนหลับดีคำฝอยทำให้ประจำเดือนมาดีกินคำฝอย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  มันทำให้มันไปหนักอย่างเดียวแน่นอนไตทำงานหนัก เพราะฉะนั้นคนโบราณจะกลัวกับการที่กินสมุนไพรแล้วทำให้ไตทำให้ไปตกที่ไตทำให้นู่นนี่นั่น แต่ครูอยากชี้แจงให้คุณทราบให้คุณฟังให้ชัดเจนนะคะเราไม่ใช่ยาเราทำมามีอย่างละ9ตัวเพราะฉะนั้นนะคะกินสมุนไพรถามว่าต้องกลัวไหมไม่ต้องกลัวแต่ศึกษาสักนิดนึงก็ดีถามผู้รู้ก็คือผู้ขายที่เขาได้ศึกษามาก่อนหน้าเราแล้วนะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรไม่ใช่ยาบางคนกลัวครูคะมีคนถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างเราไม่รักษาใครแต่เราจะมาดูแลคุณตั้งแต่หัวจรดเท้า